รอบนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่งที่จันชนะทุกรอบในการแข่งขันนะคะในวันนี้ ลุย รวมแล้วนะคะ แข่งมา สี่ครั้งใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ครั้ง ชนะ
คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่ได้มีการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ จันแจ่มเจ้มจ้นเองค่ะ รอบนี้เรากลับมาพบกับ Bunicorn นะคะ เราเริ่มกันเลย บอกเลยว่าเกมนี้นี่ความคาดหวังของเราน้อยมากเนอร์ไฟและโปเกมอน ไม่ใช่โปเกมอนสิ ต้องบอกว่า สัตว์นะคะ ธาตุน้ำนะคะ น้องเป็นธาตุน้ำ ธาตุน้ำที่จะชนะไฟ โอ้โห ไฟสูงลิบลิ่วเราขอ สู้กับธาตุลมแล้วกันค่ะ ไปไปไปลุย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  โอ้โห แพ้มาเลยจ้า ต่อไหมธาตุน้ำของเรา ไฟกันเลยค่ะ กับธาตุไฟ เอ พี สามสิบ ไปเลย ลุยลุยและก็แพ้จ้ะ งั้นเราขอไปผนึกกำลังกับน้องธาตุไฟกับเทรนเนอร์ธาตุไฟ และธาตุไฟจะชนะธาตุดินนะคะ แต่ว่าหู บอกเลยนะว่า เอ็กซ์ พี มันสูงมากเลยทุกคน รอบนี้คือไม่มี เอ็กซ์ พี ยี่สิบเก้า หรืออะไรเลย หกจุดหก ทำไมมันน้อยอย่างเงี้ย นี่ราคาสูงขึ้นใช่ไหม มันถึง มันถึงไปได้ขนาดนี้ สู้กับน้องธาตุดิน และดินนั้น ธาตุดินนะคะจะชนะธาตุลม แต่ไม่มีลมเลย ก็เลยมาสู้กับธาตุดินด้วยกัน ไฟ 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 ชนะจ้า เอาล่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะสู้ด้วยธาตุดินเหมือนเคยค่ะ ธาตุดินจะชนะธาตุลม โอ้โห ทำไมมีแต่ เอ็กซ์ พี สูงขนาดนี้ ลุย รวมแล้วนะคะ แข่งมา สี่ครั้งใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ครั้ง ชนะหนึ่งครั้งจ้า คุ้มไหม ตอบเลยว่า มาดูเป็น Option Balance นะคะ ตอนนี้ แปดร้อยแปดสิบห้าจุดสาม นะคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ ว่าจานแจ่มได้เท่าไหร่นะคะ เอา แปดร้อยแปดสิบห้าจุดสาม นะคะ ไป search ในพวกราคานะคะ การตรวจสอบราคานะคะ ว่าราคาเหรียญตอนนี้อยู่เท่าไหร่ เอาไปใส่ดูได้เลยค่ะ จันขอไม่ใส่นะทุกคน เพราะมันเจ็บ เดี๋ยวพบกันอีกรอบนึง พบกันอีกรอบแล้วนะคะ เริ่มเลยง่ายๆ ธาตุน้ำ น้ำชนะไฟ อ่า เอ็กซ์ พี ยี่สิบเก้าสิจ้า เรียกมาแล้วจ้า แล้วก็ ฮะ เหลือห้า เมื่อวันนั้นเหลือหก วันนี้เหลือห้า บอกเลยนะว่า ดูเฉยๆ คือดูเฉยๆพอเลย อันนี้รอบนี้นะคะ จันแบบไม่คิดเยอะอะไรเลยแล้วกัน ไปแบบ เออ ให้มันไปไปเถอะอะไรเงี้ย ไม่รีบไม่อะไรทั้งนั้น เอาเลย คิดเยอะเราไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรก็ ไปแบบนี้แหละ เปลี่ยนมาเป็นธาตุไฟนะคะ ผนึกกำลังไฟกับไฟ ไฟไฟเยอะ ชนะอะไรไม่รู้แต่รู้ว่า เอ็กซ์ พี น้อยฉันสู้หมด อ่ะ เนี่ย เอ็กซ์ พี น้อยฉันสู้หมดเลย เอ็กซ์ พี น้อยฉันสู้หมด สู้ อ้าว ทำไมอ่ะ อ่ะ ไม่ได้เหรอ ก็รอบนี้นะคะ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมกดไม่ได้ รอบนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่งที่จันชนะทุกรอบในการแข่งขันนะคะ ในวันนี้ ถามว่ารับไปเท่าไหร่ อ่ะ ให้ดู total กันหน่อยนะคะ สำหรับ Off Chain Balance เก้าร้อยเก้าจุดหนึ่ง บี ยู อาร์ นะคะ ใครอยากรู้ว่าจะได้เท่าไหร่ ลองเอาไปคิดๆกันดูได้เลยค่ะ แต่รู้สึกว่าจะน่าไม่เกิน ไม่เกิน สี่ร้อย อ่ะ สามร้อย กว่าบาท อ่ะ สามร้อย นิดๆได้ซ้ำทุกคน ไม่เกิน สี่ร้อย คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะ งงมาก ยิ่งเล่นยิ่งได้น้อย ยิ่งเล่นยิ่งได้น้อย งงไปเลยจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ติดตามกันว่าจันแจ่มคนนี้จะสามารถถอนทุนคืนจากเกมนี้ได้หรือไม่ และจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ตอนแรกตีเอาไว้ประมาณ ยี่สิบแปด วันนะคะ ดูไปดูมาเนี่ย น่าจะเกินนะคะทุกคนคะ ขอบคุณสำหรับการไลค์ การแชร์ และคอมเมนต์ต่างๆ ขอบคุณในการ Subscribe ด้วยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ Make My Day สำหรับเพื่อนๆค่ะ มีความสุขในทุกการกระทำนะคะ บาย